เต็มมุมปาก อุ้ยโมหน่อยแล้วนี่ตัวนี้
เยี่ยมไป
มืดแล้ว
ไป
เอาเขาซอยเลย
เลี้ยวขวา
ขวานี่ป่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่น้องเขาจะพาไปเบิ้งไม้ครับมื้อนี้ วังบาทหม่องตกสวายเนาะ เดี๋ยว เขาจะพาไปเบิ้งไม้ครับผมกับบ่ฮู้จักดอกมากับเบานัด นัดปลาหลุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นัดปลาหลุดครับมื้อนี้ พาเบิ้งไม้
ออกไม้กันครับมื้อนี้
นี่ครับเขาเข้าข้างโรงเรียนบรรทาเนาะเขามาจากทางขมวงเลี้ยวขวา คนกระตุก บ่รู้มันสิว่างบ่ครับ
นัดปลาหลุด
ไปยังไง
ตรงไปตรงไป ตรงไปเลยครับตรงไป
โอ้ยทาง มันออกจากบ้านไปไกลมาเลยนะ
ประมาณ ก็ถึงกิโลอ่ะ ไปในเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
ใช่นานเลย
เลี้ยวซ้ายนะ ทีมงานสายเงา
<laughs> ว่าจะกินบ่กินแล้วพี่น้องปลาบ่ไอ้สวายบ่กินแย่มานี่2-3มื้อแล้ว บ่รู้ว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดเฮามาพอดีมาลองเงียพร้อมเงียชมพูแหละแต่เทียบคลิปก่อนน่ะเนาะ อันนี้ดิฮอดนี่ดิ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาซอยนี่เนาะ
ตรงอย่างเดียวครับท่าน
ตรงไปเลยมาออกนอกทงไปเลยมันนี่
ออกนอกทงนอกท่าแล้วคุณหลักคืนคู่กัน งอแต่เนาะฝนตกไปที่มีคันโฮมหมดเลย
นี่แต่ว่าฝาเต้นบ่ได้มา
หมดไปยังแล้ว
มันกินอยู่เตียนฝนตกๆเนี่ย
บนเรือทางกิน
แม่นบ่
กินที่เก่า
ไม้มันได้ฝนตกบ่ได้ป่าเกือ
เอาถอดเกือบไปยังเลย
ไม่โอ้ยเกือบบ่ไปนำคนนะมัน
ไปเลย ส่วนอย่างส่วนแรกว่าแมนส่วนอย่างส่วนที่สองนี่แมน เรือสาย
อ๋อเห็นสวนยางสวนที่สองกันบ่
แมน
เห็นสวนยางสวนที่สองเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราไปฮอดสวนยางเขายังถ่ายตัวเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันสิยาวโพด แต่เฮ็ดลีมันงง หลังจากเขาเลยสวนยางสวนที่แรกมาครับสวนใหญ่ๆเลยทางเขาวัดป่าบ้านทางงามมาเนาะ มันจะเห็น สวนยางน้อยมาเนี่ย สวนยางน้อยที่ยงฟังเนี่ยครับที่เห็นในกล่องเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย
เป็นไรป่า
ซอยไหน
ซอยแรกว่าแมน
ซอยแรกบ่แมนซอยนี่บ่แมนได้อพี่น้องนี่ซอยมงคงบ่แมน ซอยนี่บ่แมนครับ
ซอยลงมอ
นี่บ่
แมน
ซอยนี่บ่
แมน
อ่ะซอยนี่ครับมันซอยโค้งที่สองมันเหมือนซอยโค้งคือกันงงกันเนาะ นะครับซอยโค้งที่สองหลังจากกัน ส่วนอย่างส่วนที่สองเนาะ เข้าไปลึกปานใดมาเนี่ย
ประมาณ500 เมตรนะ
ประมาณ500 เมตรฮอดห่วยเล่นบ่
ครับผม ไปเลย
มันจะเป็นในลำพันชาดครับลำพันชาดตอนบน ก็คืออ่างเก็บน้ำลำพันชาดที่ห่างอยู่ห่างจากนี้ไปบ่ไกล
ประมาณ2 กิโลเมตร
ฮอด2 โลอยู่บ่
ประมาณ
มันเอ็นนั่นแม่นบ่เอ็นเขาเอ็นลูกกันแม่นบ่
2 กิโลเมตรถึง
ประมาณ เนาะ
ประมาณนั้น
มันอยู่ใต้อ่างเก็บน้ำ ก็คือเป็นต้นน้ำแล้วครับเนี่ยเป็นช่วงต้นน้ำแล้ว คันขึ้นไปแควคุณมันจะเป็นต้นน้ำแท้ๆเลยน้ำมาจากเขตสกลเนาะ คนตรงลิ้นเละตุ้มเป๊ะ คือแคบไปหนาขนาด
ไปเลย อีแตนออกมาได้เขาก็ต้องเข้าไปได้คือกัน อีแตนไล่ป่าแล้วมั้ง
โอ้ยเมียนบ่ไล่ป่าบ่ มี
เอาลองเทือมัน เมื่อนั้นเขาก็ไล่ปลาของเสียละเขาได้ปลาตัวที่7 12 โล
แม่นห่วยบ่นี่
ไปเลย
ข้างหน้าเขาหน่อยแม่นห่วยบ่
ห้วยต้นห้วยเนี่ยต้นลำมันชาติเลยแหละ เฮ้ย
โอ้
มันเป็น น้ำสูงข้างหน้า
แคบแคบแล้ว
ค่อยไป
โอ้ทางกันเลย แคบตัวใดก็มากวางไว้ให้แคบเติมเนาะ อู้เหยียบตกโศกรอหลังตกโศกเดี๋ยวว่างั้น
เออเห็นนี่ ไป มาจะทางเบียด
ใจหลังมึงลงในบ่น้ำมันสาดบ่ได้คือแคบแท้
พูดไปเรื่อยๆในลาลำมันชาติ
แม่นบ่นี่ ก็หน่อยแท้
เออ
มันก็สิมีป่า
นี่ เสื้อ
เสื้อนัด
เสื้อนะเสื้อรัดปลาลุดเลย
นัดปลาหลุด ปลาสวายเข่า10 ตัวบ่ได้จักตัวได้สายยามาเลยนัดปลาหลุด
เสื้อนัดปลาลุดเลย
ไก่ไปได้วะ
ต้นยางต้นนั้นว่าแม่นต้นยางต้นที่แรกยังไง
อะไรต้นไหนคุณวะ
เออเดี๋ยวมันก็เห็นต้นยางไงดอก หมายต้นถ้าแม่นว่ากับบางบาท
วังบาตรเนาะวังบาตร
บางบาท
ต้นยางต้นพุ่นแม่นบ่ต้นไก่พุ่น
ครับผมนี่ใกล้ๆที่ฮอดแล้วเนี่ย ถ้าออกไปวิทย์โค้งนี่ก็
นี่แหละครับไม้ที่อยู่กกยางกกทั้งต้นทั้งหนาเขาเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้วางมัน
เอามองนี่ตกไปเลยบ่
บ่ได้น้ำตื้น มีคนมาเลย
โอ้ยมีหม่องลงบ่เนาะมันเนี่ยเนาะ มันแต่มีคนลงให้จังได๋ไปใส่กัน
แซมเลยแหละ
เสียไม่ได้แต่นี่ก็ลงได้คนละ4คัน3คัน4คันนะ
ถามเขาไปก่อน
นี่แหละครับอยู่นี่แหละเพิ่นว่า วังบาตร เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างครับ ทางกันมาสุดนี่พอดี
แม่น
สุดปลายทางเลยตัวพี่น้องเนี่ย
ตามเลย
มวนไปอีกก็ได้นี่
เขาต้องมนนะยังไม่มนกัน หัวออก
นี่ครับวังบาตรมีคนลงบ่
คนลงไปแล้ว
ฮะ
คนลงไปแล้ว
คนลงไปแล้ว
มีคนมาตกป่า
มารถผู้ใดกัน โอ้ยมาตึกแห่
มันเป็นไงกันไม่เกี่ยว ไม่ไปยังไง
นี่ครับสภาพไม้กับประมาณนี้เนาะ นี่ดิป่าว่อนอยู่นั่น
ไม่ซุ่งบอก
เฮ้บุง
ถ้าว่อนก็ ย้ำตีให้ตีถอยขึ้นมาทั้งทีนะ ห้ามตียัดเข้าไปพุ่น
ตีถอยมาจังไดมันน้ำลึกน้ำตื้นอยู่หมดเลย
บ่แล้วมันจะเป็นขอนไม้อยู่ทางหน้า แล้วก็เขาก็ตีอยู่ฝั่งทางนั้นได้ฝั่งไปเบ็ดตกนั่นทางฝ่ายไฟตกข้างนั้น ตีออกมาได้ ให้น้ำซัดออกมาให้มันอยู่ความกลางไปเตรียม
เอาลงเบ็ดเบิ่งพี่น้อง มันสิมานบ่ แต่ว่า บรรยากาศบ่ค่อยปานใดฝนตกลิ้นครับ
ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆ
ไปลงลองเบ็ดเบิ่งจักพละ2คัน3คันพี่น้องครับ นี่ครับ รถก็จอดไว้เทิงเนาะเขาต้องยางลงมานี่ครับบริเวณนี้แหละ เราก็สิอยู่ ลง กลางน้ำนะครับ ก็คือมือเนี่ย
หัวจะไล่ขึ้น
มันมีคนมาไล่ป่าครับมันว่า มีคนมากลางดังเขาเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี่ ไม่รู้ว่าสิป่าสิกินบ่ผมยันแตะป่าตื้นเลยเป็นคนลงกวนน้ำครับ ป่าน้ำก็ไหลแห้งแต่ว่า
วันเป็นไงเด้อ
เขามาลองมึงพี่น้องอะไรมาแล้ว เขาเคยอยู่กัน บ่โดนนะครับอยู่บ่โดนประมาณจัก5-6 ทุ่มก็กลับแล้ว มันจะลงได้พุละ3 คันครับ ไปเตรียมของลงเบ็ดเลย
หอมตัว
นี่ครับเหยื่อเขาก็จะเป็นเหยื่อชมพูตัวนี้แหละ ส่วนตะกร้อเขาจะใส่เป็นตะกร้อตายครับ ผมเล่นแต่ตะกร้อตาย เป็นปรากฏมาจากไหนมาคลองกันแล้วมัน เป็นตะกร้อตายตะกั่วใหญ่ครับส่วนตะกั่วน้อยเขาบ่ใส่ มากับเบ็ดก็สิเป็น เบอร์15เบอร์15ครับ เป็นเบอร์15ของไพโอเนีย
ผู้ใดมาขี่อย่างแถวนี้วะ
ส่วน เขาสิลงกันได้3คันครับ
ปลอดภัยอยู่
จะลง3คันคนละ3คันเพราะว่า หน้ามันจะแคบจักหน่อย
ผู้ใดมาขี่อย่างแถวนี้วะ
น้ำไหลแห้งได้นี่ เดี๋ยวเขาลงเนี่ยครับมันบ่มีขากล่องผมลืมขากล่อง เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวนี้แหละตัวที่เฮ็ดคลิปก่อนเนาะ
ฝากถึงมาใหม่ก่อน
หอม คือหอมหอมบุดบุดคือถุงเถ่าแล้วเนาะกินว่ามันเนาะ เงี้ยเน่าแล้วเงี้ยเริ่มเน่าแล้วหลายมือแล้ว
พูดว่าอย่างกัน
มันเฮ็ดจังได๋ โอ้เสียงเริ่มเบิดแล้ว พี่น้องเขาเพิ่งลงเบ็ดแล้วครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ โอ้รู้มันจะเห็นบ่แล้วมันมืด กลางคืนนี่ถ่ายยากครับ แสงมันบ่พอไหมเปิด ไฟฉายกับบ่แจ้งพอ เดี๋ยวสปอตไลท์ก็เปิดเป็นย่านปลาตื่น เขาอยู่ติดน้ำครับน้ำมันแคบพร้อม ช่องมันแคบ เอาลองมันครับ น้ำบ่เลิกตัวมองกันย่างข้ามไปข้ามมา
เจ๊งเอวเนี่ย
เอาเลยพี่น้อง ปึ๊ก ไปยังวะว่ามันสบาย
นี่ไง
เกี่ย
โอเค กด
ปรากฏ ห่วยโอ้ย <laughs> เงี้ยยัง ปรากฏกินเงี้ย
แน่นอนเลยว่ะ
นมปัง
เอาเลยได้พี่น้อง
<laughs> มันไปคิดตกปรากฏตกปลาสวายตัวคลิปนี่เนาะ เมื่อเจิมยังสิเนาะเลย
เอามัน
เอาแหกมาแล้ว
เอา
แล้ว
มันปลาน้องห้องปลาพี่ถ้าจะให้ดีมาทั้งพี่ทั้งน้องเด้อ
ติดตามไปเลยพี่น้อง คือบ่ละสวายผมว่าคนกวนเขาจะมาไล่ด่างครับบางเว้น ลองติดตามเพื่อไม่สวายเขาครับ อู้ มาแล้วเงียชมพูเขาทำงานแล้ว งัดเลยงัดอย่างเดียว เบรกไหลออกบ่
มือ
นั่นมาถือให้มาเอางัดกันนะเอากูเรียนกันนะ <laughs> เอาถือกล่อง
เนี่ย มาแล้ว
เอ้ยเอ้ย เบรกฟรีป่ะเปิดเบรก
บ่ได้อยู่
พอดีสิ สบายครับสบาย เจอเงี้ยชมพูเขาโอ้ประตูพ่อใหญ่บันไดประมาณใส่สอง
คือแห้งเถอะ
เอาเลยไม่ขัดไม่วิ่งหากันเต็มปาก โอ้เสียงบ่พอพี่น้องเลย
เอาก็ต้อง
งัดขึ้นมาฟังสิ จับหางมันจะม้วนสบาย เต็มมุมปาก
จับมา
อุ้ยโมหน่อยแล้วนี่ตัวนี้
แปด
โมหน่อยโมหน่อยปลาตัวนี้
โอ้มา เอาครับมัน
เอ้ยตัวแรกมาแล้วครับเงี้ยชมพูเขา
ครั้งแรกอัดลอกเบียดครับคือกันนี่ก็ได้
โอเคครับ
คือกักอยู่กันนี่
ลองตัวต่อไปแม่ใครพร้อมตัวนะ
ครับผมมัน
เสียกอยู่ทั้งรถเดี๋ยวไปเอาเสียกก่อน กดผิด โอ้ยเสียงบ่ได้เลยพี่น้อง
บ่ได้ห่วย
ลักคันนี่เสียศูนย์เลยหนีศูนย์เลย เขาไม่ได้เปิดเขาปิดเบรกเลนครับ เบรกอะฝืดๆไปกินโมเมื่อสำเนียงมันกดลงจนหลักเซเลยวะ เอาติดตามครับสินี้เตรียมเพิ่มบ่ตอนนี้ ประมาณทุ่มครับ
ทุ่มครึ่งทุ่ม40ประมาณนี้ครับ
เขาสิกลับกันประมาณ5 หรือ 6 ทุ่มประมาณนี้
ทุ่ม40
ไปครับพี่น้องเขากลับบ้านกันครับมัน ได้เตรียมหนึง ปลามันไม่ค่อยกินเบ็ดครับช่วงนี้ แต่ปลาช่วงปลากินจะจัดน่าจะ ได้หลายตัวอยู่ อันนี้ปลาก็บ่ค่อยกินเบ็ด ปลามันงดครับ ถึงเวลาเขาหน่อยผม เอามีเวลาจะอยู่โดยด่วนเนาะ ปลาตัวนี้ว่า6 โลบนนั้น6-7 โลบนนี้ ไปเข้ากลับบ้านพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ จับดีๆแล้วลดลงน้ำหมดเลย
ไหนตัวนี้บ่
หอดบ่เก็ด
แปด
7-8 ไปอยู่เนาะ
แปด ปลาตัวนี้ เพิ่มไปให้9 โล
จับหางขึ้นไปบนก่อนไป